อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์เน็ตสายเข้าไม่ถึง เน็ตไฟเบอร์เข้าไม่ถึงเพื่อนๆเรามีอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับโมเด็มเราเตอร์ สี่จี นั่นเองครับ เอาไปใส่นะครับผมตัวอินเทอร์เน็ตซิมที่เรามีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซิมแบบเติมเงินซิมแบบรายเดือนก็ตามเพื่อนๆที่เป็นซิมเน็ตนะครับย้ำที่เป็นซิมเน็ตเนี่ยเอามาใส่ในส่วนของโมเด็มเราเตอร์
Okay.
สี่จี ตัวนี้เพื่อนๆต่อสายแลนได้นะครับผมตัว เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย ได้สายแลนสองพอร์ตเพื่อนๆในส่วนของ เอ็ม อาร์ หกร้อย ตัวนี้ได้สี่พอร์ตครับ เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย นะครับจะมีในส่วนของตัว Wi-Fi สองจุดสี่ เอ็น สามร้อย หนึ่งคลื่นนะครับ เอ็ม อาร์ หกร้อย นะครับจะมีในส่วนของ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์และ สองจุดสี่ มีสองคลื่นแล้วแต่เลือกกันเลย ใครที่ดูหนังฟังเพลงทั่วไปใส่คอนเทนต์ เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย ได้ครับแต่ถ้าเกิดเล่นเกมแนะนำ เอ็ม อาร์ หกร้อย ตัวนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบในส่วนของตัวเราเตอร์นั่นเองครับตัว Archer เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย จะมีสายแลนนะครับผมช่องสายแลนสองพอร์ตถ้าเกิดตัว เอ็ม อาร์ หกร้อย มีช่องสายแลนสี่พอร์ตนั่นเองครับอย่าลืมต่างกันตรงนี้ในส่วนของตัว Wi-Fi ด้วยนะครับวิธีการใช้งานคือเอาเสาตัวเนี้ยร้านค้านะผมส่งไปเรียบร้อยเพื่อนๆแกะกล่องมานะครับจะมีเสาอย่างนี้นะครับสองเสานะครับให้บิดเพื่อนๆบิดไปเลยเพื่อนๆบิดหมุนไปทางขวานะครับผมให้แน่นให้แน่นแล้วก็ ดันขึ้นอย่างนี้เพื่อนๆดันขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับอันที่สองมีในส่วนของตัวเดือยเข้าไปนะครับผมเนี่ยตัวนี้แล้วก็เราก็หมุนได้เพื่อนๆเห็นไหมหมุนแบบตรงๆครับผมหมุนไปก่อนนะครับผมหมุนให้ตรงก่อนนะครับเอาให้แน่นแน่นเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยดันขึ้นนะครับเวลาเราตั้งนะหรือจะไปติดกับผนังก็ได้ผนังเราติดผนังเราก็เอาขึ้นแบบนี้นะครับผมอันนี้ในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับในส่วนของตัวสายแลนนะครับตัวนี้นะครับแถมไปให้ด้วยนะครับย้ำนะสายแลนนะครับแถมให้ด้วยครับเราสามารถที่จะเอาจิ้มนะครับผมพอร์ตไหนก็ได้ย้ำนะพอร์ตไหนก็ได้นะครับผมจิ้มใส่เสร็จปุ๊บเอาไปต่อคอมพิวเตอร์นะเน็ตวิ่งปั๊บเลยแต่ในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi Password อยู่ตรงนี้เพื่อนๆดูตรงนี้นะชื่อ Wi-Fi Password สามารถเปลี่ยนได้ครับเข้าหน้า config หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับผมแล้วตั้งค่าในส่วนของตัว password กันกันแบบการแฮ็กอะไรต่างๆครับแล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi Password เองได้นะครับไม่มีล็อกเพื่อนๆสามารถใช้ตามนี้ก็ได้ตั้งเองก็ได้ชื่อ Wi-Fi นะครับเสียบสายแลนใช้งานได้เลยเสียบเข้านะครับผม พี เอส ไฟว์ พี เอส โฟร์ นะครับผมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับกล้องวงจรปิดครับสมาร์ททีวีนะครับรู้ในส่วนของตัว Wi-Fi ได้ทุกอุปกรณ์เหมือนกันครับผมขั้นต่อไปคือการใส่ซิมเพื่อนๆขั้นต่อไปคือใส่ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้ผมจะใส่ในส่วนของซิมอินเทอร์เน็ต ดี แท็ก นั่นเองเพื่อนๆ ดี แท็ก นะจิ้มใส่ซิมสล็อตอยู่ด้านนี้เพื่อนๆสล็อตอยู่ด้านนี้ครับผมจิ้มใส่ซิมนะครับผมแค่เอาเสียบไปตรงๆครับผมเสียบไปตรงๆแล้วดันลงครับเดี๋ยวมันจะดังแก๊กเพื่อนๆดังแก๊ก นี่ไงเรียบร้อยครับผมจิ้มใส่ซิมเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปคือเสียบปลั๊กไฟเพื่อนๆเสียบปลั๊กไฟแล้วเปิดเน็ตวิ่งเลยเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆนะครับผมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กใครอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์นะครับอยู่บ้านสวนต่างจังหวัดตัวนี้เหมาะเลยเน็ตสายเข้าไม่ถึงเน็ตไฟเบอร์เข้าไม่ถึงครับสามารถกดเลือกได้นะครับเพื่อนๆพอได้อย่างนี้นะครับเสียบปลั๊กไฟเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูใกล้ๆนะครับผม ในแบบนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟเพื่อนๆอันนี้คือปลั๊กไฟอะแดปเตอร์นะครับผมเสียบปลั๊กไฟจุดนี้เพื่อนๆเสียบปลั๊กไฟนะครับผมเข้าเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดนะครับผม เปิดปุ๊บใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวรอบูตแป๊บหนึ่งเพื่อนๆเดี๋ยวรอบูตนิดนึงครับผมเสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วเปิดนะครับใช้งานได้เลยนะครับผม ตัว เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย นะครับไม่ต้องเปิดนะเสียบปลั๊กไฟขึ้นเลยแต่ถ้าเกิด เอ็ม อาร์ หกร้อย มีปุ่มสวิตช์เปิดให้นะครับเปิดปิดให้นะครับผมรอบูตนะครับประมาณสักไม่กี่นาทีเพื่อนๆ
Okay.
หนึ่งถึงสอง นาทีครับเดี๋ยวบูตขึ้นมาจับสัญญาณนะครับจะขึ้นขีดนั่นเองขึ้นขีดมาให้เลยนะครับเราก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ครับใช้แทนเน็ตบ้านได้ไม่มีปัญหาครับใครอยู่บ้านสวนบ้านต่างจังหวัดอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์อยู่เป็นตึกเนี่ยแล้วติดเน็ตสายไฟเบอร์ไม่ได้ครับผมเขาไม่ให้ติดเนี่ยเหมาะเลยนะครับอันนี้ในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi ครับผมไฟสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็รอในส่วนของบูตนะครับตัวซิมนะครับผมที่เราใส่เข้าไป True Dtac นะครับผม True Dtac เอ็น ที ย้ำนะ True Dtac เอ็น ที นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เอ เอส เนี่ยใส่ได้หมดนะ เอ เอส True Dtac นะครับ เอ็น ที นะครับอย่าลืมนะ ที โอ ที นะครับตัวนี้ เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย รองรับครับผม เอ็ม อาร์ หกร้อย รองรับหมดนะครับผมทุกซิมทุกโบนั่นเองครับที่เป็นในส่วนของซิมเน็ตรายเดือนก็ดีรายปีก็ดีนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของซิมนะครับที่ติดสัญญาไม่ติดสัญญาสามารถจิ้มใส่ได้เลยนะครับเนี่ยรูปโลกเพื่อนๆเห็นไหมรูปโลกคืออินเทอร์เน็ตมาแล้วครับอันนี้ในส่วนของตัวคลื่นนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของสายแลนครับน้องๆที่มีคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะน้องๆที่มีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับอย่าลืมนะต่อสายแลนได้เลยสมาร์ททีวีต่อสายแลนได้นะครับต่อสายแลนกึ๊บเนี่ยแล้วก็ไปต่อที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมต่อคอมพิวเตอร์ของเราแบบนี้เพื่อนๆอ่าเรียบร้อยครับต่ออย่างนี้ได้เลยเน็ตวิ่งปั๊บครับผมเพื่อนๆพอได้อย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมในส่วนของตัว ดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนะครับตัวนี้ย้ำนะต่อได้หมดเลยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเราลองดูในส่วนของตัวอ่า YouTube นะครับระดับ Full เอช ดี กันนะผม Full เอช ดี หรืออะไรเงี้ยเอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยเพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมเนี่ยสามารถที่จะกดแล้วก็เปิดได้เลยนะอันนี้กรณีที่เราใช้งานนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมคอมพิวเตอร์เล่นเกม Steam นะครับเอาไว้ดูหนังดูหนังซีรีส์ดูหนังออนไลน์เดี๋ยวผมจะกดก่อนนะครับมาดูหนังสักหนึ่งเรื่องกันดีกว่าเพื่อนๆกดนะครับผมในส่วนของตัวหนังนะครับผมสักหนึ่งเรื่องกันนะครับผม ว่า มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมากดแป๊บหนึ่งนะครับผมมาแล้วเพื่อนๆ กดปุ๊บ แล้วก็เปิดได้เลยนะครับผม อันนี้สำหรับสายคอนเทนต์ดูหนังซีรีส์ดูหนังออนไลน์นะเพื่อนๆเห็นไหมก็ระดับเป็นแบบ Full เอช ดี เนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับ ดูลื่นๆอยู่แล้ว แล้วอีกหนึ่ง device นะครับสอง device ที่เป็นในส่วนของมือถือเนี่ยสามารถที่จะต่อ Wi-Fi จากตัวเราเตอร์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบคู่กับคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ตอนนี้เรามาทดสอบจากคอมพิวเตอร์ อันนี้ต่อสายแลนนะ คอมพิวเตอร์ต่อผ่านสายแลนนะครับ เส้นสีขาวเพื่อนๆเหมาะสำหรับในส่วนของตัว เราเตอร์แบบนี้นะครับ แนะนำโปรนะครับอินเน็ตถ้าเกิดเป็นแบบรายปี แนะนำของ True สิบห้า เมกซิมเทพทอครับ แรงจริง และถ้าเกิดเป็นของคงกระพันนะซิมคงกระพันแนะนำตัวนี้เพื่อนๆ ดี แท็ก คงกระพันตัว สิบห้า เมกแนะนำ สิบห้า เมกนะครับผม ถ้าเกิดตัว หก เมกอะเหมาะสำหรับดูหนังฟังเพลงในมือถือ แต่ถ้าเกิดต่อคอมพิวเตอร์ต่อโน้ตบุ๊กแบบนี้ผ่านตัวเราเตอร์ แนะนำ สิบห้า เมกขึ้นไปนะครับ ของ เอ ไอ เอส นะครับผมจะเป็นแบบรายเดือนแบบเติมเงินไม่มีสัญญาครับ แนะนำตัว สิบ เมกเน็ตไม่อั้น ไม่ลด speed ไม่จำกัดกิกเลยนะครับ อย่าลืม สาม โปรนี้นะครับ ใครที่ตามหาอยู่นะ เหมาะกับเอาไปใส่ตัวเราเตอร์ใส่ซิมแบบนี้นะครับ ต่อสายแลนก็ได้ ต่อ Wi-Fi ก็ดีเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันครับเนี่ยดูหนังลื่นๆเลย ดูหนังลื่นๆนะครับผม พอเราดูได้งี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของตัวนี้ ตัวมือถือนะครับ ต่อในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับผม Wi-Fi นะครับผมตัวนี้เราดูชื่อตรงใต้นะครับ ใต้ตัวเราเตอร์มีชื่อ Wi-Fi กับ Password เราต่อได้เลยนะ ต่อได้เลยครับผมหลายอุปกรณ์นะครับผมพร้อมกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว YouTube นะครับ พร้อมกับดูหนังบนคอมพิวเตอร์ไปด้วยนั่นเองครับเนี่ยดูไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของตัว YouTube ไปด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว ผมขอพิมพ์ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับในส่วนของตัวอินเทอร์เน็ตซิมพร้อมในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับเนี่ยดูลื่นๆเลย ดูลื่นๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับเป็นแบบ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับผมทั้งสอง device นะครับของคอมพิวเตอร์ดูหนังแบบ Full เอช ดี นะดูหนังนะครับผมตอนนี้กินเน็ตเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของมือถือนะครับอันนี้นะครับดูในส่วนของตัว YouTube หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับย้ำ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยดูแบบนี้เลยเพื่อนเห็นไหม ฟืดฟืดเลยเพื่อนอ่ะดูแบบเต็มจอได้ไหมเนี่ยครับผมดูแบบเต็มจอฟืบนะครับเต็มจอได้เลย ดูได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่อสายแลนหรือว่าต่อในส่วนของ Wi-Fi ก็ได้ มือถือต่อ Wi-Fi ได้ครับ เพียงในส่วนของตัวเราเตอร์เนี่ยใส่ซิมเนี่ยตัวเราเตอร์ใส่ซิมแค่ตัวเดียวเพื่อนๆอ่ะให้ดูเราเตอร์ Wi-Fi เครื่องเดียวใส่ซิมอินเทอร์เน็ตหนึ่งซิมปล่อยสายแลนได้นะครับ ตัว เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสอง พอร์ตนะ เอ็ม อาร์ หกร้อยสี่ พอร์ต พร้อมในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ ปล่อยได้หลายอุปกรณ์นะครับ เราเสียเงินแค่ซิมเดียว ใครอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์นะครับ เน็ตสายเข้าไม่ถึง ไฟเบอร์เข้าไม่ถึงนะครับ จะเอาไปดูหนังซีรีส์ ดูหนังออนไลน์นะครับ ดู YouTube ดู TikTok ไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้นะครับทำได้หมดเลยนะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ตัวเราเตอร์ Wi-Fi นั่นเอง ก็ฝากกันด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะ ซื้อซิมอินเทอร์เน็ตไปนะครับ แล้วเอาไปจิ้มใส่ ไม่ว่า True dtac หรือว่า AIS นะครับ สาม Pro นะครับ True dtac AIS แบบนี้ของ True แนะนำซิมเทพทอ สิบห้า เมก ของ dtac คงกระพันแนะนำ สิบห้า เมก หรือว่า AIS แนะนำ สิบ เมก เน็ตไม่อั้นนั่นเองครับ ใครที่สนใจสามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้ากันได้เลย